เผยสเปคเต็ม Google Pixel 8 Pro ให้จอ LTPO 120Hz ใช้ชิป Tensor G3 และชิป Titan พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,950 มิลลิแอมป์ ล่าสุดจอมหลุดอย่าง Yogesh Brar ได้ออกมาเผยสเปคทั้งหมดของ Pixel 8 Pro ออกมาแบบครบเลยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LTPO OLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียด QHD+ รองรับค่า refresh rate 120 Hz ใช้ชิปประมวลผล Google Tensor G3 และชิป Titan ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 118 กิกกับ 256 กิก ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS เลนส์ ultra wide ความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และเลนส์ Tele ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 11 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ และ Ultrasonic FP สแกนนิ้วมือบนหน้าจอ รันบนระบบปฏิบัติการ Android 14 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,950 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 27 วัตต์ โดยการเปิดตัวของ Pixel 8 Series คาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ ส่วนชิป Titan ที่หลายคนอาจจะสงสัยกันว่าคือชิปอะไร ซึ่งจริงๆ แล้วก็คือชิปที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องระบบความปลอดภัยของระบบภายในนั่นเองครับ